เหล่านี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธคารวตา ธัมมคารวตา สังฆคารวตา สีขาคารวตา อัปปมาทะคารวตา สันติสันทะคารวตา
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต
สาธุ
มื้ออื่นมันเป็นวันพระพร้อมกัน
เออ วันศีลมื้อแข่งน่ะ
อ่ะ มื้อนี้พี่น้อง แม่ครัวได้เดินทางลงมาทำบุญช่วงเช้า วันอาทิตย์ 12 อาทิตย์ที่ 12
มื้อนี้แล้ววันศีลใหญ่
มื้ออื่น
แม่นมื้ออื่น
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
12 เว้ย
12
วันที่ 13 กันยา
13 วันจันทร์
วันศีล
วันศีล
มื้อนี้แล้ว
13
วันที่ 13
เบิ่งปฏิทินเด้อ
แล้วมื้อเช้านี่
แม่นบ่ใส่อยู่นี่
เบิ่งปฏิทินแล้ว คนหมู่เพิ่นก็มีบิณฑบาตหมดเด้อ
แม่นสิใส่ก็แม่น
เอาพี่น้อง
ไล่มันตลอดที่ปี
เพิ่นมาบิณฑบาตอยู่เด้ล่ะ อันในบ้านก็ได้
โอ้ย มันแม่นอยู่
หา
อ่ะ พี่น้อง แม่ครัวเดินทางลงมาทำบุญตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ญาติโยมผู้ หรือว่าญาติพี่น้องผู้เฮาล่วงลับไปแล้ว จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาได้เฮ็ดไป ที่เฮาได้สร้างให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่แม่ครัวได้เดินทางช่วงหนึ่ง แม่ครัวได้เดินทางลงมาเฮ็ดน้ำให้ปู่เนาะค่ะ ปู่เล่นต่อไฟเสียหลาย ก็เลยเอามาเฮ็ดแผงโซลาร์เซลล์ให้ปู่ นี่ค่ะ นี่แม่ครัวได้ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างมาให้ปู่ น้ำไหลไฟสว่างเนาะค่ะ แม่ครัวได้เฮ็ดบุญ โดยที่ว่าบ่ได้บอกผู้ใด เพราะว่าแม่ครัวมีแซมเมิด ก็เลยเอามาลงให้ปู่ แล้วก็ต่อซื้อท่อซื้อสายไฟซื้อหยังมาเฮ็ดให้ปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ การทำบุญ ทำตอนใดได้เบิดพี่น้อง การทำบุญไม่มีวันสิ้นสุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามของไผ สายสำโรง สายสำโรง มื้อนี้แม่ครัวได้มาแล้ว เดี๋ยวกลับออกจากวัดแม่ครัวสิไปลงสายสำโรงให้พี่น้องเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ 2 วิ่ง 2 วิ่ง 2 บนล่าง สิมาตำแหน่งใดก็ตาม คือเลขวิ่งเพิ่นเข้า 2 เนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามสายสำโรงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับจากวัดแล้วแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาทำบุญให้สำบายใจซะก่อน อ่ะ พ้อกันคลิปตอนที่ไปลงคลิปตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กลับจากวัดอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง หลังจากทำบุญกลับมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาดูตัวเลข หวยซอง 5,000 สายสำโรง นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมา หวยซอง 5,000 สายสำโรง ให้ 2 มาออก 209 เลขวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าผู้เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากะทำบุญหยาดน้ำไปมาแล้วกะสำบายใจเนาะค่ะ เอา กะมาเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่ 17 มกราคม 68 หวยซอง 5,000 สายสำโรง หลายคนรอ หลายคนถ่าเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ 110 หน่วย บน สำหรับล่าง 10 กับหน่วยเป็นเลขห้าตัว เฮาวิ่งตัวเดียวไม่เสียหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่ปักหลัก หลายคนถ่า หลายคนรอคอยเนาะค่ะ สายสำโรงหวยซอง 5,000 นี่คืองวดที่ผ่านมา เข้าหลักร้อย โตวิ่งโตแล่น เพิ่นว่าบ่ อย่าไปรูดเด้อพี่น้อง หาเทื่อบ่มาหลัก 10 หลักหน่วย คือจั่งงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ เพิ่นก็บอกว่าบ่แม่นสายรูด แต่ว่าเป็นสายวิ่ง หามาหลักร้อยจั่งซี้ คันเฮารูด เฮาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งไว้ ถ้าอยากรูดก็รูดอีกทอดสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งไว้สำหรับสายนี่เพิ่นเป็นเลขวิ่งอย่างเดียว เลขลอย เลขออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นฟัน 2 เข้าที่หลักร้อย 209 เอา แม่ครัวขออนุญาตเอาออก นี่ค่ะ วันที่ 17 มกราคม 68 หวยซอง 5,000 สายสำโรง เอา อันมื้อเช้านี่แม่ครัวมีโอกาสได้อ่าน ได้อ่านหยังติ ได้อ่านคอมเมนต์ ได้อ่านคอมเมนต์ว่า ขอเบิ่งของเซียนมดหาดใหญ่อีกแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นแจ้งมาทางอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแจ้งมาทางคอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นแคปหน้าจอบ่ทันว่าซั่น สำหรับเซียนมดหาดใหญ่นี่ วิ่งบน 2 กับ 5 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง 4 กับ 5 เลขวิ่งเพิ่นนี่สิเป็นหลัก 10 อย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่ค่อยมาหลักหน่วย เว้าสรุปแล้ว ขามาหลักหน่วยเกือบ 10 งวด สิมาหน่วยอยู่งวดหนึ่ง แต่ว่าหลัก 10 ไม่ว่าบนหรือว่าล่าง จะมาที่หลัก 10 ของเซียนมด อ่ะ ย้ำกันอีกเทื่อหนึ่ง วิ่งบน 2 กับ 5 วิ่งล่าง 4 กับ 5 เพิ่นเน้นที่ 5 เทิงบนเทิงล่างเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนมด อ่ะ มาเบิ่งของหวยซอง 5,000 สายสำโรง วิ่งบนล่าง 2 ตัวเดียวไม่ปักหลัก ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอแม่ครัวมีกำลังใจได้เว้า กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือ พี่น้อง FC เฮา กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ่ะ เป็นตัวเลขแนวทางก็คือ อาจารย์และก็เซียนและก็สำนักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำนักที่มีตัวเลขที่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขที่ปัง อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ